สวัสดีค่ะ วันนี้โรสจะมาสอนชงเชคนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีแก้วเชค น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เชคนะคะ เปิดฝาแล้วก็เทน้ำตามชอบได้เลยค่ะ ปริมาณที่แนะนำจะอยู่ที่ 300-500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีลูกเหล็กก็ใส่ลูกเหล็กลงไปนะ เสร็จแล้วค่อยใส่ผงเชคตามลงไปค่ะ เทให้หมดซองเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครซื้อเป็นกระปุกก็ 2 ช้อนตวงค่ะ แล้วก็ปิดฝาเขย่าเขย่าได้เลย เขย่าไม่ถึง 3 นาทีนะคะ เชคก็จะแตกหมดนะ เนื้อก็จะอร่อยแล้วค่ะ อันนี้โรสชงให้ coachsafe ดื่มโชว์นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็พร้อมทานเลยค่ะ ประหยัดเวลามากๆ อร่อยด้วยนะคะ